รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหุ่นดีสร้างได้นะคะ รายการที่จะพาทุกท่านนะคะ มาออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพ และก็ fit and firm หุ่นไปด้วยกันค่ะ กับดิฉันค่ะ โค้ชปรางค่ะ
กับผมโค้ชแมนครับ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสองคนนะคะ จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาออกกำลังกายเสริมสร้างกล้ามเนื้อทั้งตัวเลยนะคะ ได้ทั้งระบบหัวใจแล้วก็ได้ทั้งกล้ามเนื้อ full body เลยนะคะ ตอนนี้นะคะจะมีชื่อตอนว่าอะไรนะคะโค้ชแมนคะ
ฟิตทั้งตัว ฟิตทั้งใจครับ
วันนี้นะคะเราจะไปฟิตด้วยกันทั้งตัวแล้วก็ทั้งใจกันเลยนะคะ ถ้าวันนี้นะคะเราจะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ท่าค่ะ นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเล่นมีการใช้ดัมเบลขึ้นมาด้วยนะคะ ท่าแรกนะคะจะเป็นท่า bicep curl to shoulder press นะคะ ตามมาด้วยท่าที่2นะคะจะเป็นท่า dumbbell row ค่ะ ท่าที่ 3 จะเป็นท่า squat press ตามมาด้วยท่า squat high pull นะคะ แล้วก็ท่าสุดท้ายนะคะจะเป็นท่า dumbbell crunch ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทั้ง 5 ท่ากันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองสาธิตกันนะคะ เป็นท่าแรกกันก่อนนะคะ เป็นท่า bicep curl to shoulder press นะคะ ซึ่งเราจะใช้ดัมเบลค่ะ เดี๋ยวเราให้โค้ชแมนนะคะ หยิบดัมเบลขึ้นมาเลยนะคะ set up ก่อนนะคะ ขานะคะวางอยู่ตรงช่วงหัวไหล่เลยนะคะ แขนนะคะ พยายามเอาศอกนะคะ ชิดกับลำตัวให้ได้มากที่สุดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะค่อยๆดึงแขนขึ้นมาค่ะ เป็น bicep curl ก่อนนะคะ เราจะค่อยๆหมุน มือมาด้านหน้านะคะ เราใช้หัวไหล่แล้วเป็น shoulder press ค่ะ ขึ้นค่ะ หายใจออก ลงค่ะ โอเค นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ดึงแขนขึ้นมาก่อน หมุนมือออก ดันแขนขึ้นเป็นช่วงหัวไหล่ นะคะ จะเป็น bicep curl ขึ้นมาก่อนค่ะ หายใจออกค่ะ ดึงแขนออกดันขึ้น หายใจออกเช่นกัน นะคะ ท่านี้เป็นท่า bicep curl to shoulder press นะคะ ตามมาด้วยท่าที่ 2 ค่ะ ท่าที่ 2 ของเราวันนี้เป็นท่า dumbbell row ค่ะ ท่านี้จะค่อนข้างเน้นไปที่แกนกลางลำตัวแล้วก็ท่านี้จะเน้นช่วงหลังมากที่สุดเลยนะคะ ช่วงสะบักช่วงนี้นะคะ set up โดยการที่ขาอยู่ช่วงที่ระดับหัวไหล่เช่นกันค่ะ พับสะโพกไปด้านหลังลึกๆนะคะ วางแขนนะคะไว้ ด้านหน้านะคะท่านี้นะคะระวังแค่หนึ่งอย่างนะคะ ช่วงหัวไหล่นะคะ เราจะไม่โค้งไม่ก้มแบบนี้นะคะ ไม่ให้ไหล่ตกนะคะ เราต้องค่อยๆ ปรับหัวไหล่ดึงขึ้นมานะคะ ให้หลังตรงไปนะคะ อย่าให้หลังงอนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะค่อยๆ ดึงแขนขึ้น นะคะ ดึงแขนนะคะ ลักษณะนะคะจะให้เรานะคะบีบ สะบักนะคะเข้าหากันนะคะสองข้างบีบเข้ามาตรงกลางนะคะ ให้ทุกคนเริ่มรู้สึกว่าโฟกัสที่ช่วงสะบักแล้วนะคะ ถ้ารู้สึกโฟกัสได้แล้วนะคะ ถือว่าถูกต้องนะคะ ดึงแขนลงนะคะ ดึงแขนขึ้นแบบนี้ นะคะ โอเคค่ะ ท่าที่ 2 ผ่านไปค่ะ dumbbell row ค่ะ ตามมาด้วยท่าที่ 3 ค่ะ เป็นท่า squat press ค่ะ ท่านี้นะคะเราจะใช้กล้ามเนื้อขาด้วยนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้วย ให้ทุกคน set up โดยการที่วางขานะคะ ไว้อยู่ระดับหัวไหล่นะคะ ถือดัมเบลไว้ช่วงหัวไหล่แบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะเป็นการ squat ลง เกร็งหน้าท้องพับสะโพกไปด้านหลังค่ะ หลังจากนั้น ยืนขึ้นพร้อมทั้งดันแขนขึ้นด้านบนนะคะ เป็นช่วงหัวไหล่ ลงค่ะ ขึ้น ดันขึ้นนะคะ ท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ข้อควรระวังอันดับแรกเกร็งหน้าท้องไว้นะคะ ล็อกสะบัก แล้วก็ล็อกหลังล่างด้วยนะคะ อย่าให้ช่วงหลังนะคะ งอนะคะ โอเค แบบนี้เลย สวยค่ะ ขออีกหนึ่งทีค่ะโค้ชแมนเกร็งหน้าท้องค่ะ ลงพับสะโพก หายใจเข้าขึ้น ดันขึ้นหายใจออก โอเคค่ะ ท่าที่ 3 ผ่านไปค่ะ squat press ค่ะ เรามาดูท่าที่ 4 กันค่ะ ท่าที่ 4 เราจะเป็นท่า squat high pull ค่ะ ท่านี้นะคะเราจะใช้กล้ามเนื้อหน้าขานะคะ พร้อมทั้งหัวไหล่ด้วยนะคะ ช่วง upper และช่วง lower เลยนะคะ set up ท่านี้นะคะขาอาจจะกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้ดัมเบลนะคะ แขนนะคะทั้งสองข้าง ดัมเบลทั้งสอง ลูกเลยนะคะ ดึงลงและขึ้นนะคะ set up เกร็งหน้าท้องค่ะ พับสะโพกไปด้านหลังเหมือน squat เลยนะคะ ค่อยๆ squat ลงช้าๆ หายใจเข้าค่ะ ขึ้นค่ะ แขนตรงดึงขึ้น ดึงช่วงแขนขึ้นมาแบบนี้ นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวโค้ชแมนทำให้ดูสัก 3 รอบนะคะ ดึงขึ้นช้าๆค่ะ ขอช้าๆค่ะ ลงหายใจเข้า ค่อยๆ ดึงขึ้น ดึงขึ้นมาแบบนี้ นะคะ ตอนที่ดึงขึ้นมานะคะ ให้เราใช้ข้อศอกนะคะ ดึงขึ้นด้วยแบบนี้นะคะ โอเค ขอหนึ่งทีค่ะ 3 2 1 โอเคค่ะ ดึงขึ้นแบบนี้ นะคะ อันนี้เป็นท่า squat high pull ต่อไปท่าที่ 5 ค่ะ เรามาลองเล่นแกนกลางลำตัวหน้าท้องกันบ้างนะคะ ให้ทุกคนนะคะ นอนราบลงกับเสื่อก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะท่านี้เราจะเน้นเป็นช่วงหน้าท้องช่วงบน นะคะ ช่วงบนวางลำตัวเอาไว้นะคะ เกร็งหน้าท้องหลังล่างนะคะ พยายามติดกับพื้นไว้ให้มากที่สุดนะคะ เราจะเป็นการดึงลำตัวช่วงบนขึ้นมาด้านบนนะคะ เกร็งหน้าท้อง 3 2 1 ดึงขึ้น แบบนี้นะคะ ใช้ดัมเบลแค่ 1 ลูกเท่านั้นนะคะ ดึงลง ขึ้นมาเลย ขออีกนิดนึงค่ะ ขออีกสัก2ทีค่ะใช่ไหมคะ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ หายใจออกตอนขึ้น โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมด 5 ท่าสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาออกกำลังกายจริงกันแล้วนะคะ ซึ่งทุกท่านะคะ เราจะเล่นด้วยกันทั้งหมด 4 เซตค่ะ เซตละ 30 วินาที พัก 30 วินาทีนะคะ เดี๋ยวถ้าไงทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาออกกำลังกายจริงกันแล้วนะคะ เราจะให้ทุกคนนะคะ เริ่มต้นในการ warm up ก่อนนะคะ วันนี้เราใช้ทั้งตัวนะคะ เราจะใช้หัวไหล่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นโค้ชแมนก็จะหมุนหัวไหล่ไปซ้ายขวา ด้วยนะคะ หมุนทั้งซ้ายขวาแล้วก็ไปด้านหน้าด้านหลังเลย นะคะ เราใช้ squat ใช้ขาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราต้อง warm ช่วงขากันด้วยนะคะ เอาเราเป็นการ squat ไปเลยค่ะ squat ขึ้นค่ะ พวกข้อสะโพกต่างๆนะคะ ต้นขา นะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ หน้าท้องด้วยนะคะ warm นิดนึงค่ะ ขออีกนิดนึงค่ะ ขอสัก20 วิค่ะ warm ข้อต่อต่างๆก่อนนะคะ ทั้งกล้ามเนื้อหลักกล้ามเนื้อรองเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มท่าแรกกันแล้วนะคะ เป็นท่า bicep curl to shoulder press นะคะ ให้ทุกคนนะคะ หยิบดัมเบลขึ้นมาเลยนะคะ สองข้างนะคะ เตรียมตัวนะคะ พร้อมไปเลยค่ะ ขึ้นเลยค่ะ โอเค ค่อยๆลงนะคะ ท่านี้ต้องเกร็งแกนกลางลำตัวไว้ดีๆด้วยนะคะ หน้าท้องนะคะ ทุกท่านะคะ การเล่นเวทเทรนนิ่งนะคะ เราต้องใช้แกนกลางลำตัวเข้ามาช่วยด้วยนะคะ ดันออก ดันขึ้น หน้าแขน โอเค สามารถเริ่มต้นตั้งแต่ดัมเบลเล็กๆได้เลยนะคะ เอาที่เราถนัดเลยนะคะ ว่าเราต้องการน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ เตรียมตัวเข้าเซตที่2กันแล้วนะคะ ให้ทุกคน set up นะคะ ถือดัมเบลไว้ด้านหน้าเลย 3 2 1 ไปเลยค่ะ เซตที่2ท่านี้จะได้หน้าแขนแล้วก็หัวไหล่ไปด้วยเลยนะคะ ดึงขึ้นค่ะ ดันออก ดันขึ้น โอเค สวยค่ะ2 เซตนะคะ เซตที่2ใกล้แล้วนะคะ อีกนิดเดียวค่ะ นิดเดียว 3 2 1 โอเคค่ะ พักค่ะ 2 เซตค่ะ ท่านี้นะคะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ เล่นได้หมดเลยนะคะ สามารถเริ่มต้นตั้งแต่ดัมเบลเล็กๆได้เลยนะคะ เอาที่เราถนัดเลยนะคะ ว่าเราต้องการน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ ถ้าผู้หญิงก็อาจจะเริ่มต้นเป็นน้ำหนักเบาๆก่อนนะคะ ค่อยๆไปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าเซตที่3กันแล้วค่ะ ที่3เตรียมตัวนะคะ วางมือไว้ด้านหน้านะคะ 3 2 1 ขึ้นเลยค่ะ หายใจออกนะคะ ดันขึ้น หายใจออก ลง หายใจเข้า โอเค สวยค่ะ ดึงขึ้นหน้าแขน ไปหัวไหล่เลย โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ เกร็งแกนกลางลำตัวที่หน้าท้องไว้ด้วยเสมอเลยนะคะ อีกนิดเดียวค่ะ 3 2 1 โอเคค่ะ พอค่ะ พักค่ะ เซตที่3ผ่านไปค่ะ เราเหลือกันอีก1เซตนะคะ สำหรับท่านี้นะคะ ช่วงนี้ช่วงพักขยับหัวไหล่ไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ ให้หัวไหล่ทำงานเรื่อยๆนะคะ ใครเล่นดัมเบลหนักๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ต้องใช้หัวไหล่เยอะๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องขยับหัวไหล่ต่อเนื่องเยอะๆเลยนะคะ ใกล้แล้วนะคะ เราจะเข้าเซตที่4กันแล้วนะคะ 3 2 1 ไปเลยค่ะ ขึ้น หายใจออก ลง หายใจเข้า ขึ้น หายใจออก นะคะ หน้าแขน แล้วก็หัวไหล่ทำงานไปด้วยกัน โอเคค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ สวยค่ะ ขึ้นเลย ลงค่ะ 3 2 1 ค่ะ เก่งมากค่ะ ผ่านไป1ท่าแล้ว ตามมาท่าที่2กัน เราจะเป็นท่า ดัมเบลโรกันนะคะ เรามาเล่นกล้ามเนื้อช่วงหลังกันบ้างนะคะ เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวเราใช้ดัมเบลทั้ง2ลูกเลยนะคะ เตรียมตัว set up ก่อนนะคะ ขานะคะ ให้ ยืนอยู่ช่วงระดับหัวไหล่เอาไว้นะคะ หลังจากนั้นเกร็งหน้าท้องนะคะ พับสะโพกไปด้านหลัง พร้อมทั้งดึงขึ้นมาเลยค่ะ ท่านี้นะคะ เราต้องโฟกัส กล้ามเนื้อนะคะ ที่สะบักนะคะ ทั้ง2ด้านเลยนะคะ บีบเข้ามาตรงกลางเยอะๆนะคะ ท่านี้นะคะจะช่วยในเรื่องของที่ช่วงหัวไหล่นะคะ ที่ตกมาด้านหน้า หรือว่าหลังนะคะ ที่บางคนจะเมื่อยช่วงหลังนะคะ ทำให้กล้ามเนื้อหลังนะคะ ตรงนี้แข็งแรงขึ้นด้วย แล้วก็เป็นบุคลิกภาพที่สวยด้วยนะคะท่านี้ ลงค่ะ ขออีกนิดเดียวค่ะ 3 2 1 โอเคพักค่ะ เราใช้หลังเยอะนะคะ หัวไหล่เยอะด้วยนะคะ ให้ทุกคน ช่วงพักนะคะ หมุนช่วงหัวไหล่ขยับลำตัวได้เลยนะคะ ขยับไปตลอดเรื่อยๆค่ะ เข้าเซตที่2กันแล้วค่ะ หยิบดัมเบลกันขึ้นมาเลยนะคะ เกร็งหน้าท้องดีๆนะคะ แล้วค่อยๆพับสะโพกไปด้านหลังพร้อมค่ะ ดึงค่ะ ขึ้นเลยค่ะ ลงหายใจเข้าค่ะ ขึ้นหายใจออกนะคะ พยายามนะคะ อย่าให้หลังล่างนะคะ แอ่นขึ้นมาหรือว่างอนะคะตัวนี้เราต้องทำให้หลังตรงให้ได้มากที่สุดนะคะ น้ำหนักนะคะ ก็จะไม่ทิ้งที่ช่วงหัวเข่าเช่นกันนะคะ ทิ้งน้ำหนักเต็มๆที่ช่วงเท้า แล้วก็ทิ้งไปที่ช่วงสะโพกนะคะ โอเคค่ะ 3 2 1 ค่ะ ผ่านไปค่ะ 2 เซตค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าเซตที่3กันแล้วค่ะ เตรียมตัวค่ะ set up ที่3 ดัมเบลค่ะ ดึงขึ้นมาเลยนะคะ ตอนที่ดึงขึ้นนะคะ อย่าลืมนะคะ เกร็งหน้าท้อง หลังตรงไว้ค่ะ 3 2 1 ขึ้นเลยค่ะ ตอนที่ดึงนะคะ ให้ทุกคนนะคะ โฟกัสไว้ที่ช่วงหลังนะคะ โฟกัสไว้เยอะเลยว่าเราใช้กล้ามเนื้อตรงช่วงส่วนหลังตรงนี้นะคะ เป็นตัวบีบเข้าและออก นะคะ บีบเข้าตรงกลางนี้นะคะ ให้ได้มากที่สุดเลยค่ะ เกร็งหน้าท้องขึ้น ตอนบีบเข้าหายใจออกนะคะ ตอนที่ลงมานะคะ ให้หายใจเข้านะคะ 3 2 1 โอเคค่ะ เยี่ยมมากค่ะ เซต3ผ่านไปนะคะ เราจะเหลือกันอีกเซตหนึ่ง นะคะ ขออีกเซตเดียว วันนี้หลังเราก็จะสวยไปด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ ใกล้แล้วค่ะ เรา set up เข้าเซตที่ 4 กันค่ะ ที่ 4 กันนะคะ เกร็งหน้าท้องนะคะ พับสะโพกไปด้านหลังค่ะ 3 2 1 ดึงขึ้นเลยค่ะ บีบเข้า ลงนะคะ บีบเอาไว้นะคะ เยี่ยมมากค่ะ ใครอยาก challenge เยอะขึ้นนะคะ ลองดัมเบลที่น้ำหนักเยอะกว่านี้ได้เลยนะคะ เราจะรู้สึกที่ช่วงหลังนะคะ ทำงานบีบเข้าได้เยอะมากๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ตอนขึ้นนะคะ เราแทงศอกขึ้นด้านบนสูงๆนะคะ ยกศอกขึ้น โอเค พอค่ะ ครบค่ะ เก่งมากค่ะ ครบแล้วนะคะ 4 เซตนะคะ สำหรับ ท่า dumbbell row ค่ะ เราจะมาต่อกันโดยท่า squat press นะคะ เราใช้หัวไหล่แล้วก็ ต้นขาไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราพักอีกแป๊บนึงนะคะ อีกแค่สักครู่เท่านั้นค่ะ เตรียมตัวค่ะ เดี๋ยวเรา set up กันเลยค่ะ ให้ดัมเบลนะคะ เราจะถือไว้ที่ช่วงหัวไหล่นะคะ ขานะคะ ช่วงหัวไหล่เหมือนกัน พร้อมค่ะ ลง ดันขึ้น โอเค ลง หายใจเข้า หายใจออกขึ้นค่ะ อย่าลืมนะคะว่าท่า squat นะคะ เราต้องเกร็งหน้าท้องเอาไว้ด้วย พับสะโพกไปลึกๆนะคะ แล้วก็หลังตรงนะคะ ลง ดันขึ้น ลงหายใจเข้า ดัมเบลดันขึ้น หายใจออกนะคะ โอเคค่ะ นิดเดียวค่ะ โอเคค่ะ 1 เซตผ่านไปค่ะ เก่งมากค่ะทุกคน เรากันมากันที่ 3 ท่าแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เซตแรกผ่านไป โอเคค่ะ เราจะเข้าเซต2กัน โอเค เตรียมตัวนะคะ 3 2 1 ไปค่ะ พับ ขึ้น หัวไหล่ขึ้น โอเค เยี่ยม สวยค่ะ ท่านี้นะคะ ถ้าใครลงสควอตลึกได้นะคะ ลงลึกได้เลยนะคะ เป็นการ challenge ทำให้เราได้ทั้งช่วงต้นขาเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วงสะโพกเยอะขึ้นด้วยนะคะ ลงหายใจเข้าค่ะ เกร็งหน้าท้อง ขึ้น หายใจออก ดันหัวไหล่ขึ้น นิดเดียวค่ะ นิดเดียวค่ะ 3โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพักกัน 30 วิก่อนเข้าเซตที่ 3 กันนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครเหนื่อยนะคะ ก็ขยับตัวนะคะ ขยับพวกช่วงลำตัวนะคะ หัวไหล่ก่อนอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เตรียมนะคะ เตรียมตัวเข้าเซตที่ 3 กันค่ะ เดี๋ยวเรา set up กันเลยนะคะ ถือดัมเบลไว้ที่ช่วงหัวไหล่เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เกร็งหน้าท้องค่ะ พับสะโพกค่ะ 3 2 1 ไปเลยค่ะ ลงค่ะ พับ หายใจออกดึงขึ้นค่ะ โอเคค่ะ สวยค่ะ สวยค่ะ เวลา squat นะคะ อย่าลืมนะคะ น้ำหนักนะคะ เราจะทิ้งที่ช่วงขา ช่วงสะโพกนะคะ อย่าทิ้งน้ำหนักที่หัวเข่านะคะ ทิ้งน้ำหนักไว้เนี่ยค่ะที่ช่วงกลางเท้าแล้วก็ส้นเท้านะคะ สวยค่ะอีกนิดเดียวค่ะ โอเคค่ะ เซต3ผ่านไปค่ะ พักสักครู่ค่ะ พัก 30 วิกันเราเข้าเซตที่ 4 กันค่ะ ใกล้แล้วนะคะเดี๋ยวให้โค้ชแมน set up เข้าเซตที่ 4 กันนะคะ ถือดัมเบลขึ้นมาค่ะ ดัมเบลขึ้นมาไว้ที่ช่วงหัวไหล่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เกร็งหน้าท้องค่ะ พร้อมค่ะ 3 2 1 ลงเลยค่ะ พับสะโพก ดันหัวไหล่ขึ้นค่ะ เยี่ยมค่ะ ลงค่ะ ขึ้น ลงค่ะ สวยค่ะ squat ลงลึกๆนะคะ squat ลงลึกๆเลย โอเคค่ะ สวยค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ได้ทั้งหน้าขานะคะ แล้วก็ได้ทั้งช่วงหัวไหล่ไปด้วยเลยนะคะ ท่านี้นะคะ อีกแค่10 วิเท่านั้นค่ะ นิดเดียวค่ะ นิดเดียวค่ะทุกคนนะคะ 3 2 1 โอเคค่ะ ครบค่ะ ครบ 4 เซตสำหรับท่า squat press ค่ะ เดี๋ยวเราพักกัน 30 วิ เราจะมาต่อกันด้วยท่า squat high pull ค่ะ ตัวนะคะ เราจะใช้เป็นท่า squat อยู่เหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นเราจะดึงขึ้นนะคะ เป็นตัว set up ก่อนนะคะ โอเคค่ะ 3 2 1 ลงค่ะ ขึ้น ดึงช่วงหัวไหล่ขึ้นมาค่ะ เกร็งหน้าท้องพับสะโพกเหมือนเดิมค่ะ ดึงขึ้น โอเค ท่านี้ก็ยังได้ช่วงขานะคะ แล้วก็ช่วงหัวไหล่อยู่ด้วยนะคะ เป็นการเล่นทั้ง lower แล้วก็ upper body เลย เกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ ลง หายใจออกขึ้นค่ะ สวยค่ะ 3 2 1 โอเคค่ะ โค้ชแมนพักกันค่ะ 30 วินาที ก่อนเข้าเซต2กันนะคะ อย่าลืมนะคะ squat นะคะ ท่านนะคะ เกร็งหน้าท้องพับสะโพกเยอะๆ หลังตรงนะคะ อย่าให้หลังงอหรือหลังแอ่นนะคะ เตรียมตัวนะคะ เข้าเซตที่ 2 กัน โอเคค่ะ set up นะคะ 3 2 1 ลงค่ะ เกร็งหน้าท้อง squat ลง ขึ้น ดึงหัวไหล่ขึ้น ลงนะคะ หายใจเข้า ขึ้น หายใจออก นะคะ เวลาลงนะคะ เวลาขึ้นเราแทงศอกขึ้นสูงๆนะคะ โอเคแบบนี้นะคะ ลงค่ะ ขึ้นเลย squat นะคะ ใครลงได้ลึก ลงลึกได้เลยนะคะ ได้ทั้งกล้ามเนื้อต้นขานะคะ ได้ทางกล้ามเนื้อช่วงสะโพกและก้นด้วยนะคะ โอเคค่ะ พักค่ะ 2 เซตผ่านไปค่ะ เราเหลือกันอีกแค่ 2 เซตเท่านั้นนะคะ พักนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครเมื่อยขานะคะ เมื่อยแขนนะคะ ค่อยๆขยับยืดก่อนได้นะคะ เรา squat กันเยอะนะคะ เราใช้ขาเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นยืดช่วงขาก่อนได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เราเข้าเซตที่ 3 กันค่ะ set up นะคะ set up ขาไว้ที่ช่วงกว้างกว่าหัวไหล่นิดนึงนะคะ ลงค่ะ ขึ้นเลยค่ะ หายใจออกดึงขึ้น ลง squat ลง หายใจออกดึงศอกขึ้นบน ขึ้นเลย โอเคค่ะ สวยค่ะ ลงเกร็งหน้าท้อง ขึ้นค่ะ โอเคค่ะ พักค่ะ เหลือกันอีก 1 เซตเท่านั้นนะคะ ท่า squat high pull โค้ชแมนยืดขาก่อนได้นะคะ เราใช้ขากันเยอะนะคะ ยืดต้นขาหน้าขากันก่อนได้นะคะ โอเคค่ะ เราจะเข้าเซตสุดท้ายของท่านี้กันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวกันเลยค่ะ set up ดึงดัมเบลขึ้นมาเลยค่ะ กางขาไว้นะคะ กว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นพร้อม squat ค่ะ 3 2 1 ลงหายใจเข้าค่ะ ขึ้น หายใจออก ดึงหัวไหล่ขึ้นมา ค่ะ ลง เกร็งหน้าท้อง พับสะโพก ขึ้น ท่านี้นะคะ ตอนที่ดึงขึ้นนะคะ ถึงแม้เราจะดึงศอกขึ้นเยอะๆนะคะ แต่เราก็ยังโฟกัสอยู่ที่ช่วงหัวไหล่นะคะ ได้หัวไหล่สวยไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ ผ่านไปค่ะ ครบ 4 เซตสำหรับท่า Squat High Pull ค่ะ เรามาต่อกันท่าที่ 5 เป็นท่า Dumbbell Crunch นะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนนะคะวางดัมเบลลงแล้วก็นอนลงที่เสื่อเลยนะคะ เราจะเป็นการใช้หน้าท้องช่วงบนนะคะ ช่วงบน เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ ท่านี้นะคะอย่าลืมนะคะ เราต้องเกร็งหน้าท้องนะคะ ช่วงหลังล่างนะคะ พยายามกดติดลงไว้กับเสื่อให้ได้มากที่สุดนะคะ ถือดัมเบลไว้แค่1ลูกเท่านั้นนะคะ แล้วเราก็จะเป็นการดันตัวขึ้นด้านบน พร้อมค่ะ ขึ้นเลยค่ะ ดึงขึ้น ให้ชันเข่าขึ้นไว้นะคะ วางเท้านะคะ ติดเอาไว้เลย เกร็งหน้าท้อง ท่านี้นะคะ เราใช้ลำตัวทั้งหมดเลยนะคะ ลำตัวทั้งหมดเป็นการ รู้สึกว่าใช้หน้าท้องด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าใช้ระบบหัวใจด้วย ถูกต้องไหมคะโค้ชแมน
ใช่ครับผม
3 2 1 ขึ้นมาเลยค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ลำตัวทั้งหมดเลยค่ะ โอเค เยี่ยมมากค่ะ ลง โอเคค่ะ 1 เซตผ่านไปค่ะ ผ่านไปค่ะท่านี้ ให้ทุกคนนะคะ พักหายใจยาวๆก่อนนะคะ ค่อยๆหายใจเข้าออกเติมออกซิเจนนิดนึงนะคะ เราจะไปเซตที่2กันนะคะ เพิ่งไปไหนนะคะ ทำด้วยกันก่อนนะคะ เตรียมตัวนะคะ เราจะเข้าเซตที่2กันแล้วค่ะ เตรียมนะคะ 3 2 1 ดันตัวขึ้นเลยค่ะ หายใจออกขึ้น ดึงดัมเบลขึ้น ลงนะคะ หายใจออกขึ้นมา โอเค โอเคค่ะ สวยค่ะ เยี่ยมค่ะ หายใจออกขึ้นเลย โอเค อีกนิดเดียวค่ะ นิดเดียวค่ะ อีกแค่5วิเท่านั้นค่ะ เกร็งหน้าท้องค่ะ ยกลำตัวขึ้น 3 2 1 โอเคค่ะ พักกันค่ะ พักกัน 30 วินะคะ ทุกคนนอนราบไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใช้หน้าท้องนะคะ ช่วงนี้พักก่อน วันนี้นะคะ เราเล่นกันเป็น full body ทั้งตัวเลยนะคะ ฟิตทั้งตัว ฟิตทั้งใจนะคะ วันนี้นะคะ ได้กล้ามเนื้อด้วย ได้ระบบหัวใจไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวค่ะ โค้ชแมนเตรียมตัวเข้าเซตที่3ค่ะ เกร็งหน้าท้องค่ะ พร้อมค่ะ 3 2 1 ดึงขึ้นเลยค่ะ หายใจออกนะคะ ตอนขึ้น ลง หายใจเข้าลึกๆ ขึ้น หายใจออกค่ะ ลงเลยค่ะ ค่อยๆขึ้น หายใจออก ลง หายใจเข้า เกร็งหน้าท้องค่ะ ขึ้นค่ะ เรามาครึ่งทางกันแล้วค่ะ ครึ่งทางกันแล้ว ท่านี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นท่าที่ challenge เลยนะคะ เพราะว่าเราใช้ลำตัวนะคะ ในการดึงขึ้นมาทั้งหมดเลย นะคะ นิดเดียวค่ะ 3 2 1 โอเคค่ะ พักค่ะ พักค่ะ พัก 30 วินาที ตอนนี้โค้ชแมนเป็นไงบ้างคะ ช่วงหน้าท้องคะ
รู้สึกว่า หน้าท้องเกร็งมากเลยครับผม
หน้าท้องแข็งแรงแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ เหลืออีกเซตเดียวนะคะ เซตเดียวนะคะ ทุกคนทำไปพร้อมกันนะคะ เตรียมนะคะ เตรียม set up นะคะ เหลืออีกแค่นิดเดียวค่ะ อีกแค่5วินาทีค่ะ พร้อมนะคะ 3 2 1 ไปค่ะ ขึ้นเลย โอเคค่ะ เยี่ยม ลงหายใจเข้านะคะ เกร็งลำตัว ดึงขึ้นมานะคะ หายใจออกลง เข้า หายใจออกขึ้น โอเคค่ะ เยี่ยมค่ะ สวยค่ะ โอเค สวยค่ะ เกร็งหน้าท้องขึ้นเยอะๆเลยนะคะ ดึงลำตัวทั้งหมดนะคะ ใช้พลังลำตัวทั้งหมดนะคะ ส่ง ดันขึ้นมาค่ะ นิดเดียวค่ะ ครั้งสุดท้ายค่ะ 3 2 1 โอเคค่ะ เยี่ยมมากค่ะ เราครบ 5 ท่ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเป็นการคูลดาวน์ร่างกายกันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เราจะเริ่มโดยการที่ยืดหน้าท้องก่อนนะคะ เบาๆนะคะ กดสะโพกลงไปนะคะ แล้วก็ ให้หน้าท้องนะคะ อยู่ด้านล่างเยอะ ดันลำตัวขึ้นแบบนี้เลยนะคะ เป็นการคลายกล้ามเนื้อหน้าท้องที่เราเล่นตึงอยู่เมื่อสักครู่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพับช่วงสะโพกลงนะคะ เป็นการยืดช่วงหลังช่วงนี้ด้วย นะคะ ยืดเยอะๆเลย ท่านี้นะคะ ใครกดสะโพกลงติดกับส้นเท้าได้ ติดไปเลยนะคะ เป็นการยืดออกให้ได้มากที่สุด โอเคค่ะ เดี๋ยวเรายืดหน้าขากันบ้างนิดนึงนะคะ ว่าเราใช้หน้าขานะคะ เป็นการสควอตเยอะนะคะ ยืดหน้าขากันสักครู่ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสองคนนะคะ ก็ได้พาทุกท่านนะคะ มาออกกำลังกายเสริมสร้างกล้ามเนื้อทั้งร่างกายกันเลยนะคะ วันนี้ค่ะโค้ชแมนนะคะ รู้สึกว่าจะสบายมากๆเลยค่ะ แต่รู้สึกเป็นยังไงคะวันนี้ฟิต มากๆไหมคะ
วันนี้รู้สึกว่าฟิตทั้งตัวฟิตทั้งใจเลยครับ
วันนี้โค้ชแมนฟิตทั้งตัวฟิตทั้งใจเลยนะคะ หวังว่าท่านผู้ชมนะคะ ก็จะสนุกไปด้วยกัน และสำหรับใครนะคะที่วันนี้นะคะทำตามไม่ทันนะคะ หรือว่าอยากเล่นอีกเพิ่มเติมนะคะ สามารถไปย้อนชมดูได้เลยนะคะ ทาง www.etvthai.tv ในรายการหุ่นดีสร้างได้ ทางช่อง ETV นะคะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่มาออกกำลังกายกันร่วมสนุกไปด้วยกันนะคะยังไงนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะ ตอนหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ